สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมากับเล่าเรื่องผี เดี๋ยวว่าจะมี part 2วันนี้เลยนะ แล้วมาเล่ากันเลย มีวันหนึ่งอยู่ มีคนคนหนึ่งอยู่ มันชื่อว่า บาส แล้วบาส เขาตามหาผี10 วัน แล้ว วันหนึ่งเขาไปเจอผีตัวหนึ่ง มันก็ชื่อว่าเพลงนี้ไว้นั่นเอง เขาหาอะไร ที่เป็นเพลงนี้ไว้ เพราะ เขาเห็นลูกโป่งเสียงแรง แล้วเขาก็ไปส่องอยู่ใต้ ท้องรถเข็นเพลงนี้ไว้ แล้วเขาวิ่งอย่างโคตรเร็วเข้าบ้านแต่ปิดประตูทัน แล้วก็รีบขึ้นไปบนบ้าน แล้วพ่อกับแม่เขาก็อยู่บนบ้าน แล้ว มันก็ไปอยู่บนบ้าน มันก็วาร์ปไปบนบ้าน แล้วพ่อกับแม่เขาก็สู้จนตาย นี่ แล้วมันก็ แยกร่างมาโคตรเยอะ พ่อกับแม่สู้ไม่ไหว มันฆ่าตาย แล้ว มีแต่ตัวเดียวก็คือที่รอดได้ก็คือ เจ้าบาสนั่นเอง เพราะบาสเขาแข็งมาก บาสเขาทั้งเตะทั้งต่อย แรงมาก แล้ว หัวแตกเลย หัวทิ่มเลย เพลงนี้ไว้มันแยกร่าง แล้วนี่ก็คือการเล่าเรื่องที่หลอนในที่สุด เอาเว้ย เอาทำไมเอามาตีแกะ เฮ้ย ทำไมยิ้ม เดี๋ยว ลูกโป่งสีอะไร ไม่ไหว เฮ้ย ลูกโป่งสีอะไร อ่ะ นั่น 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 มัน แมวเก้าชีวิต ไอ้กลัว ไอ้กลัว แมวเก้าชีวิตมัน